ประกาศเตือนภัยประเทศไทยเพิ่มเติมนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ทางตอนบนแล้วก็อีกหลายๆพื้นที่นะครับพายุฤดูร้อนถล่มอีกระลอกหนึ่งนะครับงานนี้จะถล่มข้ามเดือนเลยนะครับตั้งแต่บัดนี้นะครับไปจนถึงโน่นแหละครับประมาณวันที่1ที่2พฤษภาคมเดี๋ยวจะนําเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบเพื่อระมัดระวังแล้วก็ป้องกันตัวด้วยนะครับเป็นการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่2นะครับพายุฤดูร้อนตั้งแต่29เมษายมษาจนถึง1พฤษภาคม ประเทศตอนไทยตอนบนนะครับจะมีพายุฤด,ดูร้อนฟ้าะนองรวมกันโชกแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีฟ้าผ่าให้ประชาชนระวังเลยนะครับอย่าไปอยู่ที่โล่งแจ้งแล้วก็ใต้ต้นไม้ใหญ่ผมอ่านข่าวมาเนี่ยนะครับมีคนโดนฟ้าผ่าตายไปเนี่ยหลายคนนะครับในช่วงนี้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอย่างใกล้ชิดนะครับอย่าง29เมษายนเนี่ยนะฮะไล่ตั้งแต่ภาคเหนือนะครับน,น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือโอ้โหเยอะสุดเลยครับ ไล่ตั้งแต่เลยหนองบัวอุดอรหนองคายบึงการส,สกลนครพนมบุกดาหารชัยภูมิขนแก่นกาลสินสารคามร้อยเอ็ดยะโสอํานาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลน,นะครับโอ้โหอีสานนี่จะโดนเยอะนะฮะอย่าลืมนะฮะพายุฤดูร้อนขล่มยาวนะครับข้ามเดือนนะครับภาคกลางนครสวรรค์ลบบุรีสระบุรีภาคตะวันออกปราจีนบุรีแล้วก็สะแก้วนะครับหลังจากนั้นต่อเนื่องไปจนถึงวันที่30ก็จะเทไปทางทางเหนือเยอะขึ้นนะ พอถัดอีกวันทางเหนือเยอะขึ้นตะวันออกเฉียงเหนือก็น้อยลงแต่จะบานที่ภาคกลางล่ะครับพอถึงสิ้นเดือนนะฮะภาคกลางเนี่ยมาเยอะมากนกครสวรรค์อุทัยชัยนาทการราชบุรีสุพรรณลบบุรีสระบ,บุรีสิงห์ทองอา่างทองอยุธยาสมุทรสงครามสมุทรสราค,นคนรนครปฐมกทมกับปริมณฑลก็ไม่รอดครับก็ไม่รอดนะฮะภาคตะวันออกมีนครยกปราจีนสระแก้วฉะเชิงเซา,าชนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับโอ้โหมากันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ ส่วนภาคไอ้ส่วนวันที่1พฤษภาอันนี้เริ่มน้อยลงละเริ่มน้อยลงภาคเหนือเหลือแม่งสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากสุโขทยัยกำแพงเพชรพิษณุโลกภาคกลางก็ยังเยอะอยู่นะฮะภาคกลางยังเยอะอยู่แล้วก็จะเทไปที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกละก็คือเพชรบุรีแล้วก็ประจวบคีรีขันนะครับส่วนเอ่อพื้นที่ภาคใต้นะทั้งฝั่งอ่าวไทยทะเลอันดามันฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับขอให้ระมัดระวังเรื่องของพายุฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ1เมตรนะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองขึ้นจะสูงขึ้นสักประมาณ2เมตรนี่คือประกาศเตือนภัยฉบับล่าสุดนะครับของกรมอุตุนิยมวิทยาขอให้พ่ะแมพี่น้องประชาชนเฝ้าระวังและรับมือสถานการณ์ด้วยครับหากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวยุคคนสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุน แหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียง150บาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะอินบ x ็อกหรือว่ากรองข้อความผ่านทาง Facebook อ s ซ y ยุคนนอร์มอลยุคนหรือว่าอ a ซ y นิวก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดเพียง150บาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับ1เลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่3แล้วนะครับ3ปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทําสดทําใหม่เป็นสูตรต้นตํำรับเมืองปัวหมู มี10ชุดมี10ชิ้นนะฮะในนี้มันไปแท่งไปแท่งแล้วเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับนี่ฮะแหนมยุคคนตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานก็ได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดสดหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะเนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับ150าบาทขายมา3ปี ถ้าค้ามไม่ดีจริงเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้อ่สาสนใจพิมก็สนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาในอ่ากล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์อยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยอีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อัว่วสูตรบ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นละนะครับ บ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทำไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ1ชุดนะครับ2องอ่บาทนหชุด220บาทมี2แบบนะฮะมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจ,นใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเผ็ด Normal Easy ยุคนก็ได้นะครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดนะเนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สําคัญคืออะไรรู้ไหมทำสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทําทั้งแหนมทั้งไสอัวนะครับอันนี้ก็เหมือนกันขายมาสามสองสามปีละน่าจะไล่กับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้านะทั้งแหนมทั้งพวกไสอัวเนี่ยขายทุกวันนะครับปีหนึ่งหยุดไม่กี่วันนะ่ะ นะปีนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวันคนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ําแล้วซ้ําอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นความสําเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทําข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนัก ข่าวซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับพูดก็พูดนะฮะกราบขอพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็ได้แต่หาของดีๆของที่มีคุณภาพจริงใจมาขายกับคุณผู้ชมนะครับอร่อยแน่นอนนะครับไม่งั้น3ปีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ขนาดนี้นะครับเอ่อถ้าถ้าตอนขายปีแรกๆก็อาจจะไม่กล้าโม้สักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยกล้าพูดอย่างเต็มปากเต็มคานะครับว่าสุดยอดมากๆคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะไส่อัวเป็นหมูนะครับเป็นหมู คุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปย่างจะเอาไปเวฟจะเอาไปอุ่นด้วยวิธีการไหนเนี่ยได้หมดเลยนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือกล่องข้อความเพจอีซี่ยุคนหรือว่านอร์ม l ลยุคนนะครับหรือถ้าดูใน YouTube มันก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างั่นแหละคุณผู้ชมก็กดเข้าไปนี่ฮะคุณผู้ชมโอ้โหนะอันนี้2 2 0บบาทเน้นๆเลยคุณผู้ชมครับเนี่ยซูเปอร์เนี่ย สองอันเนี่ยซปเปอร์เลยนะครับผมนี่อาจจะขี้โม้นหนิดึงนะผมว่าแหนมยุคนกับไส้อั่วยุคนเนี่ยไม่แพ้เจ้าไหนในประเทศไทยอนะ่ะไม่แพ้เจ้าไหนในโลกอาจจะอย่างนี้ก็ได้เพราะมันเป็นของดีของประเทศไทยอยู่แล้วและมันเป็นมาจากพื้นที่อ่ะคุณผู้ชมได้งอ,อกไหมครับคือคุณผู้ชมสั่งเข้ามาเราทําทรงทําสั่งทําทรงสั่งทําทรงมันก็เลยอร่อยมันก็เลยใหม่แล้วผมทําไม่เยอะคุณผู้ชมครับผมทําไม่เยอะเลยนะครับ มีหลายคนบอกว่าทำไมไม่ทำให้มันเยอะขึ้นอ,อ๋อเรายังไม่พร้อมขนาดนั้นเรายังเป็นห่วงเรื่องของคุณภาพเรื่องของรสชาติอยู่3ปีครับนะรายได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวจ้างงานต่างจังหวัดนะเป็นปากเป็นเสียงแล้วบางครั้งเนี่ยรายได้ช่วงไหนที่มันเหลือๆหน่อยผมก็จะเอาไปทําบุญอย่างเมื่อก่อนก็จะทํารถข่าวปันสุขในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะแล้วเพราะไม่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยตกงานกันเป็นจํานวนมากนะครับอมาดูอันต่อไปคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนี่นะน้ำพริกคู่กับแคบหมูชุดละร้อยยี่สิบาทชุดละร้อยยี่สิบาทนะครับน้ำพริกสูตรเมืองน่านเหมือนเดิมนะฮะมีสองน้ำพริกนะให้เลือกก็คือน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลา,าทำสดใหม่เหมือนกันแมงดากับปลา,าแคบหมูเนี่ยก็จะแถมเข้าไปให้นะแคบหมูจะแถมเข้าไปให้ชุดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแคบหมูใหม่นะฮะทำใหม่เลยแคบหมูเมียง นะแต่จะเอาแบบว่าไม่ค่อยมีมันหน่อยนะช่วงนี้มันต้องดูแลสุขภาพนะถุงประมาณนี้นะถุงประมาณมือผมเนี่ยนะครับนะอันนี้แค่หมูเมียงนะเมียงปัวจังหวัดน่านน้ำพริกก็เหมือนกันนะครับสูตรเมืองเหนือหมดผมไม่คนเหนือผมเปนคนน่านนะครับเลือกก็ได้เลยจะเอาเมงดาหรือว่าจะเอาปาร้าชุดละ120บาทนะครับชุดละ120บาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คขว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือไม่ก็อินบ็อก กล่องข้อความหรือไม่ก็ด้านล่างครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง YouTube หรือว่าลิงก์ไลน์เนี่ยหรือว่า a c e b o o k นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างก็กดเข้ามาพูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับนี่ฮะชุดละแค่เพียงเท่าไหร่120บาทเท่านั้นนะครับทำสดใหม่หมดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะ้ำนะพริกมี2แบบนะแมงดากับปลาระราแล้วก็จะมีแคบหมูแบบนี้แถมเข้าไปให้นะครับชุดละ120บาทนะครับมาต่อกันที่แกงทงเลนะครับอันนี้มันอยู่ในกล่องคือผมแกงเลเนี่ย เป็นสูตรของแม่ผมเองนะที่มันออกมาจากตู้น้ําแข็งเป็นสูตรของแม่ผมเองผมได้กินมาตั้งแต่เด็กๆติดมากนะครับชอบมากใครก็ตามแต่ที่เป็นคนต่างจังหวัดไม่ใช่คนภาคเหนือนะเคยกินแกงเลเดี๋ยวคุณจะติดใจนะครับนี่ฮะแกงเลชุดละร้อยเก้าสิบห้านะครับผมทําเสร็จนะคัดอย่างดีแล้วก็แล้วก็บรรจุถุงเห็นไหมฮะถุงด้านในหอ่อชั้นนึงแล้วนะครับแล้วก็ซีนให้เรียบร้อยแล้วก็บรรจุในกล่องพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วนั้นก็ไปแช่รฟรีซ แล้วก็ส่งให้กับคุณผู้ชมชุดละร้อยเก้าสิบห้าบาทแกงเลนะฮะแกงเลหมูนะครับเป็นอาหารต้นตํำรับเลยของบ้านผมอะนะบ้านผมเนี่ยเขาจะแม่ผมเขาจะขึ้นชื่อว่าทําแกงเลอร่อยมากก็เลยเป็นที่มาของการทําแกงเลกล่องละร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับถ้าใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับนี่ฮะอันนี้เป็นแกงเลนะนะมันอยู่ในกล่องสีสันมันอาจจะดูไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เพราะว่าก็ธรรมดานะครับของเวลาไปแช่รฟรีซมันก็จะก่อ เกาะตัวหน่อยนะแต่ส่งไปรับรองทานอร่อยสดใหม่แน่นอนนะครับนี่ฮะนะครับนะ,ะวันนี้ก็มาแนะนําสินค้าทั้งหมด4ตัวนะครับเป็นของชุมชนทั้งนั้นเลยนะครับจริงๆผมก็จะมีอีกหลายอย่างนะแต่วันหลังค่อยเอามาแนะนําให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบถึงงานงนน,งนี้ผมก็ต้องกราบขอพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนของทุกอย่างมีคุณภาพซีเรียส ผมใส่ความซีเรียสลงไปเหมือนกับที่ผมทําข่าวนี่แหละครับกับทีมงานกับชาวบ้านของต้องมีคุณภาพสดใหม่แล้วก็อร่อยไม่เช่นนั้นคงไม่อยู่มาเป็นสามปีนะฮะขายผมย้านะขายทุกวันเลยนะครับสินค้านี่ออกทุกวันเลยส่ทงทุกวันส่ทงทุกวันนะครับจนขึ้นมาเป็นอันดับต้นขึ้นมาเป็นถ้าเป็นสินค้าจําพวกชุมชนนะชุมชนในจังหวัดน่านเบอร์หนึ่งของจังหวัดน่านแหละครับที่ส่งออก ไปต่างจังหวัดผ่านทางไปรษณียน์นะครับของชุมชนนะของชุมชนก็คืออาหารการกินพื้นเมืองท้องถิ่นนะตอนนี้เราเป็นอันอิชิยุคนเป็นอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วของจังหวัดน่านซึ่งเป็นเรื่องที่เราภาคภูมิใจเราเราประทับใจที่เราได้ทํางานประสบความสําเร็จแล้วก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลจะไม่สามารถทําได้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่สนับสนุนกันถึงขนาดนี้กราบขอบขอพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ